กล่าวสวัสดีครับ
เอออะไรที่จมูกติดอยู่อะ
อะไรนะครับ
ติดอะไรที่จมูก
อันนี้มันดีครับ
โอ้
นอนนอนเยอะนอนเยอะ
ไอ้รถ
ไม่เยอะหรอกอันนี้ฝืนอยู่ <laughs>
เครียดเดี๋ยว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 ก่อนคุณเตเดี๋ยว เอาไปเลย
เป็นไงคะสองหนุ่มขากับวันนี้อีกไม่กี่นาทีเนาะกับคอนเสิร์ตของเรา
ก็จริงๆก็ยังตื่นเต้นอยู่ครับ แล้วก็เหมือนแบบมาซ้อมกับที่เวทีก็สองวันแล้วเมื่อวานก็เป็น run through รอบหนึ่งครับก็ร้องก็ยังมีความแบบเรียกว่าแบบมีเหลื่อมๆกระตุกกระตุกกระตุกอะไรนิดหน่อยก็แบบแก้ไขแก้ไขตั้งแต่จนถึงแบบเที่ยงคืนตีหนึ่งเลยครับเมื่อคืนครับผมก็
เหรอไม่ถึง
คุยกันก่อน
ฮะสี่ทุ่มกว่าก็เสร็จละ
ไม่ใช่นั่นคือ run ไงหมายถึงว่าคุย
อ๋อแต่ต้องคุยมาคุยแก้ไข
ใช่ครับตอนเช้ายังมา blocking ใหม่กันอยู่เลยครับ
เมื่อคืนนอนหลับไหมเอาจริง
ต้องถามว่าได้นอนไหม
ไม่ได้นอนใช่ไหม
ตอบด้วยสายตา
ขอบคุณ makeup นะครับ
ที่ทำให้ผมดูเหมือนนอนแล้วเต็มอิ่ม
จริงมันยังตื่นเต้นอยู่อ่ะ
ตื่นเต้นแหละผมผมยังไม่สามารถแบบไม่ตื่นเต้นได้เพราะว่าสมมติอ่าคือเป็นเราไปออกอีเวนต์อย่างเงี้ยจะไม่ตื่นเต้นได้แล้ว เพราะว่าเหมือนแบบเรารู้สึกว่า เออ แต่ว่าอันเนี้ยพอเราอ่ะตั้งใจคือเต้นเป็นคนที่ถ้าตั้งใจ เกินอ่ะมันจะมีความเครียดไงเออ
ความกดดันลดลงยังเต
อะไรนะครับ
เตความกดดันลดลงยัง
เพราะมันจะต้องขึ้นแล้ว
คือกดดันเพราะว่าอย่างที่นี่แหละแบบทุกอย่างเราทำงานแข่งกับเวลาเนี่ยหมายถึงว่าเวลาเรามีเวลาเรามีแบบไม่ได้เยอะแล้วเราก็พอเราเขาเรียกว่าอะไรดีเรามา take part ในการเป็นแบบเป็นคนคิดโชว์อะไรอย่างงี้ด้วยมันเลยเหมือนแบบหน้าที่เรา
อยากให้มัน perfect
คือเป็นเป็นความต้องการของเราเองแหละที่ที่เราอยากจะคิดแล้วพอคิดปุ๊บมันเลยต้องทำหลายหน้าที่ทำหลายหน้าที่มันก็เหนื่อยเพิ่มขึ้น แต่ถ้าถามว่าแบบ แบบเขาเรียกดีใจภูมิใจไหมก็ก็ภูมิใจเพิ่มขึ้นด้วยเพราะว่าเราได้เป็นคนคิดโชว์คิดเพลงอะไรคิดอะไร
คือเขาบอกว่าเหมือนเขาแบบเขาไม่ได้แบบแค่เป็นคนผ่าคลอดเขาเป็นคนทำคลอดเองด้วย
ใช่ก็แหกอะไรของ
ตั้งครรภ์ด้วยเริ่มเริ่มจากตั้งครรภ์เลย
ที่ไหนยัง
แหกเลยเหรอ
ใช่ ขึ้นขาอย่างเองมัดเชือกเองเอาผ้ามากัดปากเอง
เออแต่
ร้องเพลงร้องเพลงเองกล่อมตัวเองเองกันร้อง
ไม่แต่ว่าเอ่อที่ดีคือการที่เราจะแบบสมมตินะถ้าเราไปแบบ เขาเรียกว่าสิ่งที่ดีคือเวลาเราคิดจะทำอะไรเองอะแต่เราอยู่ในบ้านที่มีอะไรที่ support เราทุกอย่างไง
ได้ได้ได้ดั่งใจ
ใช่ปะเพราะเหมือนแบบคือถ้าเราไปอยู่ที่อื่นเราก็ไม่รู้จะแบบ แต่เนี้ยคือเขาแบบมี ทีมเต้นทีมนู้นทีมนี้คือแบบเหมือนเราคิดอะไรอ่ะเราบอกเขา
คนนี้รู้ว่าต้องไปบอกใครคนนี้จัดการให้จัดหามาให้
ใช่ เรามีลมใต้ปีกอยู่ครับ
แล้วคนนี้แล้วคนนี้เป็นไงบ้างคนนี้ช่วยยังไงบ้าง
แรงยก เอฟ ดี
ไม่คนเนี้ยพูดถึงคือเขาเป็นนักปฏิบัติที่เก่งมาก คือเขาจะหมายถึงว่า คือเราชอบคิดแต่เราทำไม่ได้ แต่นี่เขาเป็นคนที่พอเราให้เขาทำอะไรอ่ะเขาทำได้ทุกอย่าง คือเขาเป็นคนเหมือนแบบเขาเป็นคนลงมือทำและทำได้เลย นี่คือความเก่งกาจของเขา ใช่
แต่ความเครียดอยู่ที่เรา
ละเพราะแค่เราพวกเราคิดแต่เราทำไม่ได้ไง
เวลาคือผมชอบเปรียบเทียบเวลาอ่านหนังสือสอบมันจะมีคนอยู่สองประเภท คนหนึ่งก็คือจะแบบแบบคนหนึ่งก็จะอ่านมาแล้วตอนคืนอ่านเรียบร้อยพอตอนเช้าใกล้สอบแล้วก็จะแบบเดินเล่นชิวๆทำตัวให้สบาย แล้วส่วนอีกคนหนึ่งก็จะแบบจะอ่านหนังสือสอบจนกว่าจะแบบ จนจนวินาทีสุดท้ายจนเข้าห้องสอบแล้วยัง
ใช่ใช่ฉันเป็นคนไหน
ยังอืมจนแบบยังต้องมาเปิดโพยสุดท้ายเปิดโพยสุดท้ายอยู่ก่อนจะเข้าห้องสอบแล้วก็ค่อยเข้าห้องสอบ
จริง เป็นภาพอย่างนี้จริงคืออย่างเงี้ย
มีคนอยู่สองประเภทอืมซึ่งสองประเภทนั้นเสือกมาอยู่ตรงนี้ด้วยนะ
ทำไมมันต้องกังวลอะไรขนาดนั้นนะพี่เต
ไม่คือคือเต้รู้สึกว่าแบบพอเราคิดเองทำเองเนี่ยเราโฮหลายอย่างเราอยากจะแบบเหมือนแบบสิ่งสคริปต์ที่ต้องพูดอะไรเราเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเราอยากทำให้ทุกอย่างออกมาได้ดั่งใจเราอะแล้วแล้วคือโอเคแหละมันแบบการที่ทุกอย่างจะออกมาได้ดั่งใจเราในงานสักชิ้นหนึ่งอ่ะมันก็เป็นเรื่องยากในโลกแห่งความเป็นจริงเพราะฉะนั้นอ่ะเราต้องเรียนรู้ที่จะ
ที่มัน
let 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 go บ้างบางอย่าง
แต่ไม่ค่อยเล็ดเท่าไหร่
อ่าอ่าแล้ววันนี้เราจะได้เห็นอะไรกันบ้าง
คอนเซ็ปต์คอนเซ็ปต์
คอนเซ็ปต์ของวันนี้
คอนเซ็ปต์ธีมอะธีมของเรา
คอนเซ็ปต์วันนี้ก็คือเกิดครั้งที่แล้วโพก้าอ่า
อ่า Polca The Journey นะฮะก็เป็นการเดินทางของเตนิวว่าแบบคือเรามาถึงจุดนี้ได้ไงเราแบบผ่านอะไรมาแบบเหมือนแบบเติบโตเป็นเด็กเป็นยังไงเข้ามหาลัยยังไงมาถึงวงการอะไรไงแต่อันเนี้ย
เป็นโพก้ามี
แต่อันนี้ก็จะมีแบบนึงนี่เพิ่ง spoil นะอันนี้ก็จะเป็น feel เหมือนแบบ อันนี้ก็จะเป็น feel ยังไงอ่ะเหมือนเดินทางไปดูช่วงต่างๆ ความเป็นไปได้ของช่วงต่างๆถ้าสมมติเราไม่ไม่ทำอย่างนี้เราจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยบ้างเพราะฉะนั้นก็
สมมติว่าสมมติว่าถ้าเกิดตอนนี้เราไม่ได้เจอกัน
เราจะเป็นยังไงเออหรือสมมติย้อนกลับไปตอนนี้เกิดเราอะไรอย่างเงี้ยแบบเออมันก็จะเป็น
มันเล่าผ่านช่วงวัยของเธอที่ผ่านมาเหรอ
ไม่บอกไม่บอกหรอกครับต้องเข้าไปดูซื้อบัตรตอนนี้ทันนะครับ
มันไปได้หมดเลยใช่ซื้อบัตรตอนนี้ยังทันครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปอธิบายแบบละเอียดในใน live streaming เพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่อยากจะได้คำอธิบายละเอียด
ขายไป
ต้อง live streaming
ใช่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับผมสามารถซื้อบัตร live streaming ได้ด้วยหรือว่าจะมีบัตรพอจะเหลือมีบัตรในใน hall เหลืออยู่ถ้าใครมาทันตอนนี้ก็ยังซื้อทันนะครับ
จริงๆเราเน้นร้องหรือเน้นพูดหลายคนสงสัยว่าเพราะเห็นเพลงมันยี่สิบเออเขาถามว่าตรงนี้ต้องแจ้งให้ทราบเลยว่า
จริงๆเราเน้นเต้นครับ
อุ้ย
ยังไหวเนาะ
คุณเต
ถามด้วย
ดูหน้าคุณเตก่อน
ไม่ถนัดคนละแบบอย่างนิวเขา
ทุกอย่างทุกอย่างแหละ
เขาเป็น
เรียนกัน
เขาเป็นหม่อมถนัดเต้นอ่า
เราหม่อม
ผมถนัด
พูด
ถนัดพูด
เราเราพูด
พูดไม่หยุด line up ยี่สิบสี่เพลงนี่ใครเป็นคนเลือก
อะไรนะ
line up ยี่สิบยี่สิบสี่เพลงนี่ใครเป็นคนเลือก
คือคือเต้ชอบเอ่อเต้เหมือนเป็นคนร้อยเรียงเรื่องแล้วก็คือคิดเลือกเพลงขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่ว่าเนี่ยแหละนิวเขาจะชอบบ่นเรื่องที่ว่าเลือกแต่เพลงเสียงสูง
เลือกเป็นเสียงสูง
ไม่แต่ว่าเรา
ไม่ไม่สนใจ chest voice กูเลย ไม่เกรงใจ chest voice ผมเลย
อ่ะคอนเสิร์ตหน้ามันเลือกคนเดียวอ่าคนละคนละคนเอาคนละคน
คอนเสิร์ตหน้ามีอีก
เออเออใช่โอ้เป็นความลับแตกซะแล้ว
โป๊ะตลอดเลย
นอกจากนี้ก็ยังมีความพิเศษแขกรับเชิญ
แขกรับเชิญก็มีอยู่กี่คนมีเจมีไนน์
มีเจมีไนน์มีฟอร์ด
มีมุก
มุกไหน แจน
แจน
มีแจน
แจนซิง
แจนซิง
มาร์ค
มาร์คจูปะแจนซิงมาร์คจูเออ
เหมือนเรายกเรายกเชอรี่เมจิกมาเลยนะทั้งแก๊งเลยนะ
ไม่ครับ
ไม่ขาดเออ
ไม่ครับมันเป็น
ขาด เออ
มันเป็นก็แค่แบบความบังเอิญเฉยๆครับ
ใช่
แสดงว่าคน
อาจจะต้องมีอะไรซ่อนอยู่ป่ะในคอนเสิร์ตครั้งนี้
ครับ
ก็หลายคนที่เราอยากให้มาก็ไม่รู้จะมา
พี่ปานมาไหมพี่ถามตรง
ไม่แน่ใจครับ
นิวมองกล้องสิ
เดวเดว
นิว
รักมากเลยเธอเธออะ
นิว
เธออะ
แสดงว่าบุคคลที่พูดมาทั้งหมดคือมีความสำคัญกับ พวกเธอใช่ไหม
มีครับมีความสัมพันธ์กับพวกเรา
อันนี้แหละลึกลัก
คุณเจมมาฟังเทศแล้วนะถ้าพี่ปานมาเนี่ย
ไม่ครับ
เออ
อืมหนูอยากกลับบ้านแล้ว
อืม ไม่แน่ใจ
รีบไปไหนก็เจอกันกลับบ้านเลยอ่ะ
เออ ยังไม่ได้เลยตามกลับบ้าน
ทำไมทำไมถึงต้องเป็น คนเหล่านี้
ก็ ทำงานมาด้วยกันไง
นี่เราอยู่ค่ายกันมานานครับ
ใช่ อยู่มานานแต่ไม่พัฒนาเลย
ไม่คือเอาที่พูด
พูดย้อนไปถึงซีรีส์หน่อยค่ะ
เออ
เออ
พูดไปเลย
พูดเลย
สี่คนที่มามาจากซีรีส์
เออ
เอ
อืม
อ
สี่คนที่มามาจากซีรีส์
พูดได้เลย
สี่คนนะครับก็มาจากซีรีส์เรื่องหนึ่ง ซีรีส์หนึ่งพูดไม่ได้เออ
เออ
มันออนไปแล้ว
เนี่ยมันไหลไปแล้ว
ไม่ได้สิหมายถึงว่าจูเนียร์มา
เออ
อ่านั่นน่ะ
แต่พิเศษ
แป๊บนึง
อะไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ไม่ถ้าเธอยืนเฉยๆมันจะไม่มีพิรุธ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่ตอนนี้ทุกคนอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเปลี่ยนเรื่องคุยแล้วกันไปอ่า ไปสู่
อ่ะเป็นไงอาเจนอาเจมีไนน์ก่อนอ่ะ
อาเจมีไนน์ก่อน
เจมีไนน์ฟอร์ดก็เป็น guest พิเศษครับเพราะ
ครับ
เมื่อชาติที่แล้วเนี่ยเขา
ตอนตอนโพ ตอน Polca The Journey เนี่ยเขาเขาเล่นเป็นเขาเล่นเป็นเตกับนิวตอนเด็กมา
ตอนเด็ก
ก็เลยรู้สึกว่าเออชวนมาอีกทีดีกว่าอะไรเงี้ย
ก็เลยรู้สึกว่ามีมีอะไรที่มี relate กัน
ไม่คือที่จริงตอนแรกอะไม่ได้
ไม่ต้องแย่งกัน
ไม่ไม่ได้คิดว่าจะแบบเป็นเป็นอ่าเจมกับฟอร์ดแต่ว่า อ่าพอเห็นโฟร์ไปอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่ายอมโฟร์ไปของเบบีก็เลยรู้สึกว่ายอมไม่ได้ก็เลยต้องแบบเออมีโฟร์ก็ต้องเจมก็มาของเรา
คือก็คือจะมีการเคลียร์ใจบนเวทีเลยกับเตกับ่เจม
ใช
อะไรมีการอะไรนะ
เคลียร์ใจกับเจมีไนน์
เรามีปัญหาอะไรกันเหรอครับ
เอาลูกรักไงเธอเธอไปเปลี่ยนลูก
ลูกรักเราก็แบบโอบกอดไงมันต้องได้ภาพการกอดมันรู้สึกว่า
อ๋อโอเค แล้วเอากล้องรับมีกล้องรับหลังไหมโอ้ยแล้วเรากอดเนี่ยเราก็อาจจะ
ถ้าไม่ได้เดี๋ยวกล้องวงจรปิด
โอเค
เออแล้วใน part ของเราสองคนอ่ะในมุมที่พูดกับแฟนคลับสื่อสารกับแฟนคลับมันเป็นยังไง
อืม
อันนี้เข้าซึ้งนะเข้าซึ้ง
ซึมแล้วนะเศร้าแล้วนะต้องนิ่งนะ
เออน้ำเตรียมเตรียม
เดี๋ยวตลอดเวลาที่ผ่านมาเลย
เตรียมซับน้ำตาแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยเพชรหลุดเพชรหลุด ก็มีแล้วจ้าโดนเพชร
ยังไม่หลุดยังไม่หลุด
ไม่ก็ก็จริงจริงๆโพก้าก็อยู่มาเจ็ดแปดเก้าสิบปีแล้วนะครับผมก็อยู่
เจ็ดแปดเจ็ดแปด
ก็เจ็ดแปดเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดไปครับ
เจ็ดแปดปีแล้วก็คืออยู่กันมานานแล้วนะครับก็จริงๆก็โหถ้าเป็นเด็กคนหนึ่งก็สามารถวิ่งเล่นได้แล้วตอนนี้นะครับก็แบบ
มาเจ็ดแปดปี อืม
ก็
จริงก็ง่ายๆคือถ้าสมมติคนที่เริ่มเป็นแฟนคลับพวกเราอ่ะ
ผ่านมาเร็วมาก
สามารถอุ้มลูกมาดูพวกเราได้แล้วเจ็ดแปดปีเนี่ยเนอะหมายถึงว่าก็มีลูกคนหนึ่งแล้ว
ใช่
ก็ อยู่มานานเขาเรียกว่า
ไม่มีหรอ
ก็เขาเรียกว่าอะไรพออยู่มานานอย่างที่บอกเราก็เลยที่เตตั้งใจที่แบบรู้สึกว่าเราเหนื่อยเพิ่มขึ้นในครั้งนี้ในการคิดหลายๆอย่างหลายๆอย่างเองอ่ะเพราะว่า
อืม
พอพออยู่กันมานานเราก็อยากให้เขาได้แบบ ได้ได้รับอะไรจากจากเราเองจริงๆอะไรเงี้ยเออก็มันก็จะภูมิใจกว่า
อืม เพราะว่าเพราะว่าเจมันอยากจะเหมือนแบบใส่ความเป็นตัวเองใส่อะไรเข้าไปด้วยครับจะได้รู้สึกว่าเออโชว์นี้มันดูแบบอยากแบบน่าทำน่าสนใจน่าอะไรอย่างเงี้ยครับมีความสุขในการทำมากขึ้น ใช่ครับ
มีความเครียดในการทำมากขึ้น
จริงๆก็ จริงๆก็ไม่ได้เพื่อใครครับ ก็เพื่อทุกๆคนโดยคนดูว่าใครก็พูดตลอดว่าโอ้ยเขาจะไม่นู่นจะไม่นี่คือแบบคน
ใช่
อ่า
อันนี้อยากได้อารมณ์นี้อยากให้คนดูแบบรู้สึกอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับคือก็แบบใช่เขาก็จะมี
อืมแต่ว่า
เวทีของเขา
อย่างที่บอกเลยด้วยเขาเรียกว่าในเวลาอย่างเงี้ยเราก็ต้องบางอย่างต้องยอมเอ่อเขาเรียกว่าปล่อยไปบ้างเออแบบ
ทำให้มันทำให้มันเกิดขึ้นได้จริงมากกว่าที่จะแบบทำทำตามความฝัน
มันรู้สึกว่าภาพในหัวเราร้อยเปอร์เซ็นต์เราอาจจะเอาออกมาได้ประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับ
อืม
พี่เตเตรียมน้ำตาไหล
อ่าเตรียมกระดาษผ้าซับน้ำตายัง
เราตอนน้ำตาแตก
ไม่เป็นคนเป็นคนไม่ร้องไห้เด็ก
เตร้องสด
เขาบอกว่าคู่คู่เธอร้องไห้ยากสุดใช่ไหม
เตร้องสด
วันนี้จะได้เห็น
อ๋อจริงเหรอ
อ้าวร้องสดอีกแล้ว ความกดดันอยู่ตรงนี้แล้วนะ
ร้องสด
เนี่ยแหละ
ร้องสดเร็วร้องเร็ว
ก็ความร้องไห้สดอะนะ
ใช่
ร้องไห้สดคือเออจริงอ่ะสมมติคู่ออฟกันออฟร้องไห้ง่ายกันไม่ค่อยง่าย
อ่า
กันไม่ค่อยง่ายคืออะไรนะ อ๋อร้องไห้
ร้องไห้ใช่ แล้วก็อ่าเออเนอะคริสสิงคริสก็น่าจะร้องณนนท์เงี้ยร้อง
อ๋อ
แต่คู่คู่เราไม่
แล้วสิงโตก็จะไม่ร้องปะใช่ไหม
เออ
อ่ะเราพูดเราไปลอง
สิงโตไม่ค่อยร้อง
เราไปลอง
ใครใครจะมา
ไม่ค่อยมีใครร้องทั้งคู่เลยอ่ะ
ไม่ค่อยแต่ถ้าร้องนึกว่าน่าจะร้องง่ายกว่า
อืม
วันนี้อาจจะได้เห็นน้ำตานิวก่อน
เอานุ่นนำเลย
นู่นเลยค่ะมาก่อนเลยแล้วผมก็ยืนงงเลยเป็นไรอะ
นู่นนะนั่งนำอยู่
เออผมจะร้องไห้เวลาหันหอมแค่นั้นแหละครับ
มีฝาดร้อนยังไง
ไม่มีหันหอมมีแต่หอมกัน พูดไปเรื่อยครับ พูดไปเรื่อยครับ
โอเคครับผม
ชวนแฟนๆหน่อยค่ะ
เอาฝากฝากฝากแล้วขายขายบัตรออนไลน์ด้วย
ออนไลน์
ออนไลน์ด้วย
โอเค
ครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ให้การสนับสนุนเราทุกคนที่ซื้อบัตรมาทั้งแบบมาดูโชว์ในวันนี้แล้วก็ทั้งดูทางบ้านทางสตรีมมิ่งด้วยนะครับก็ยังย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าตอนนี้ก็ยังสามารถซื้อบัตรได้อยู่นะครับพวกเราอยู่กันที่ Union Mall นะครับผมแล้วก็เอ่อเวลาบ่ายสามโมงยังสามารถมาดูกันได้อยู่ครับซื้อบัตรได้ครับ
ครับผม ยังทันถ้าใครยังไม่อาบน้ำไม่ต้องอาบก็ได้ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวค่อยเออดูเสร็จค่อยไปอาบนะ
ออกมาเลยออกมาเลยครับก็ เจอกันได้นะครับที่
ใคร
Union Mall นะครับสามารถซื้อบัตรได้ที่ Thai Ticket Major นะครับว่าตอนนี้ซื้อหน้างานก็น่าจะมีใช่ไหมครับหน้างานก็ได้
ใช่ครับ ส่วนใครนะครับที่คิดว่าจะมาซื้อน้องโพก้าซัง
มีอีกไหมครับไม่มี หมดแล้ว
เรียนแจ้งจริงว่าตอนนี้หมดแล้วอะครับ
สี่แสนตัวบอกขายขายหมดแล้วจริง
คือไม่ทัน
คือไม่แน่ใจว่า
สี่แสนตัว
ตัวหนึ่งแบบพี่ลิซ่าเอาไปห้อยหรือเปล่าเลยหมดเร็วมาก
แกอ้างอิงถึงเขาทำไมอ่ะ
ต้องต้องเย็บเพิ่มแล้วล่ะต้องเย็บเพิ่มแล้วล่ะ
ไม่คือไม่คิดว่าจะหมดตอนแรกแต่สิบเอ็ดโมงกว่าๆเขาบอกหมดแล้วก็เออขอบคุณทุกคนมากที่ support หลานเรานะครับน้องโพก้าซังนะครับหมดแล้วใช่
น่ารักมากน่ารักด้วยแหละ
ถามถามอีกหนึ่งเรื่องเออใน X
คุณเตอ่ะคุณเตเรื่องเสวยซีน
เออ
เสวยซีนที่วันนั้นที่แถ
ตัวสิ
จะมีจะมี
ลงข่าวอะที่
อ๋อ
ที่แต่ละคน
ร้อนอยู่แล้ว
อะไรนะครับ
ทุกทุกคนสงสารตูมากที่คือไม่มีใครคุยกับตูเลย
ใช่ไม่เพราะเต้อะเห็นตอนเห็นฉากที่ตูแบบนั่งแต่งหน้าอยู่เลยไงแล้วตูก็แบบ เดินมันเหมือนทุกคนอะเดินมาหาตูทีละคนตึกตึกตึกแล้วตูก็เริ่มมองเหมือนสักพักก็แบบ คิดว่าใส่สีม่วงมันจะเด่น เนี่ยแล้วผู้แล้วสุดท้ายภูวินเดินมาจริงๆภูคือตูแต่งหน้าอยู่แบบภูแบบ
แดง แดงมาเลย
คิดว่าทุกคนต้องใส่สีดำแน่ๆ
อืม
ม่วงเด่นชัวร์ๆคาดการณ์ผิดไปจริงๆคือแบบภูวินเดินมาคือแดงแบบแดงเลือดนก
อืม แล้วแล้วตอนถ่ายรูปรวมที่ลงอ่ะ
อ่ะใช่เออรู้เลยว่าอืมวง
โอ้โห
อืม
ได้เลยอ่ะ
แม่งกลืนกลืนไปหมดยกเว้นมันจะมีอยู่หนึ่งจริงๆอ่ะ
ใช่ มันจะมีอยู่หนึ่งใช่ก็คือลูกค้าที่นั่งข้างล่างครับลูกค้าเราไม่ได้นั่งอย่างเงี้ย อย่างนี้แล้วลูกค้าเราไม่ได้นั่งอย่างนี้แล้ว
หลังจากที่ได้ทำการบ้านไหมกันเวลาจะไปออกงานเราต้อง
ปีหน้าสีลุ้งแน่มึง
ใช่ใช่
ปีหน้าสีลุ้งเลย
ปีหน้าคอยดู
สีเลยอ่ะพี่
สีลุ้งแน่
set trend ใหม่ภูภูวินจะ set trend ใหม่ให้กับงานแถลงข่าวของ จี เอ็ม ที วี ครับ
เฮ้ยปีที่แล้วเขาใส่สีกันหวานโดดเด่นนะเราใส่บ้างดีกว่าโอ้โหมาเป็นสีลุ้งเลยมึงทีนี้
อืม
แต่จริงๆมีคุยกันไหม
ไม่มีแล้วสีดงสีดำ
ใช่ครับ
จริงๆมีคุยกันไหมในใน part ของแต่ละเรื่องที่แบบ
โดยปกติแล้วก็แบบอยากจะ
ไม่มีครับ
casual เป็นแบบอย่างนี้อยู่แล้วครับมันก็จะมีพวกแบบบางคนที่แบบอยากเนี่ยแบบ
อ่ะ
อยากดูดีอยากดูดี
อ่ะพูดถึงชุดภูวินเป็นยังไงบ้าง
อะไรครับ
แดงขนาดนั้น
ชุดภูวินบัตรแดงก็ยังเห็น
แล้วแต่แล้วแต่จริงไม่ได้คุยกัน
ไม่นึกออกว่าจะมีความเหมือนแบบ แดงไม่พอมีกระบังขึ้นมาอีกเป็นพวกท่านเขาท่านเซอร์ไปอีกคือมันแบบทุก
ใช่
detail คือโดดเด่นไปหมดอะไรเงี้ย
จริงๆตอนนั้นพี่เห็นพี่อยากมาเห็นมาชุดสีเขียวเปลี่ยนเป็นชุดสีส้มสีเหลืองมันจะได้แบบอืม
ไม่เราเราเป็นแบบเหมือนบางทีเราก็ต้องเนอะ
ปีหน้าปีหน้ากูใส่สีทองมาเลย
บางทีเราต้องเนอะยอมเก็บความแค้นของปีนี้ไว้เพื่อแก้แค้นในคราวถัดไป
แต่ที่แรกสงสารศัตรู
สงสารตูมมั้ย
ศัตรู
สงสารตูใช่
เนี่ยจะบอกตูมไหมว่าถ้าต้องทำการบ้านต้องยืนกับพี่มันจะต้องแบบ ยังไง
ก็ไปเพิ่มเม็ดมันทำเม็ดน้อยยังน้อยไป
แก้วมังกร
มีอยู่หลาย
โอเคอ่ะเดี๋ยว insert นิดนึงค่ะ insert ก่อน